มาแล้วครับ รีวิวยิงเข็มนะครับ เป็นเข็มหมุดนะครับ เดี๋ยวปักดีๆก่อน เห็นนะฮะ ระยะผมพอที่จะมองเห็นได้คือประมาณสิบเมตร เกินจากนั้นผมมองไม่เห็นแล้วนะขณะที่ใกล้ๆท่านยังมองไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ยอยู่นี่นะ อ่ะมาดู Army R ยี่สิบเก้า นะฮะ ปืนปรับแต่งภายในโดยที่ไม่เปลี่ยนอุปกรณ์ใดๆ มาชมว่าลูกจุดสองห้าแก๊สบอมเบย์มาชมว่าเราจะยิงเข็มหมุดได้ไหม เห็นไหมเนี่ย ให้ดูอีกที นะ อะตืดตืดตืด มือสั่นๆเว้ย <laughs> ไม่รู้ยิงโดนป่ะ มาชมมาชม เฮ้ย โดนนะไปแล้ว ไปแล้วครับท่านผู้ชม นัดที่เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ นี่ให้ดูก่อน ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวหาซ่าก่อน ไปไหนวะ เดี๋ยวเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ไปแล้วไปไหนอะ ไม่รู้กระเด็นไปไหนอะครับ หาไม่เจอเลย เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มันรกๆด้วยฮะ ผม หาไม่เจอจริงๆครับ หาไม่เจอจริงๆ แต่เห็นแล้วนะฮะ ไม่ไม่อยู่แล้ว นะครับ ประมาณนี้นะครับ เออ มันยิงได้จริงๆเนาะ ผมก็ไม่เคยยิง